BKK 999 93 ตัวชัวร์กว่า เธอน้อยเล่นง่ายใจจริง แอดไลน์เลยที่ @BKK999TH ถ้าแอดไลน์แล้วก็บอกว่ามาจากช่องชายผู้บ้าคลั่งเชลซีนะครับ แล้วไปพบกันนะฮะ
สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2564 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่า ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีช่วงเช้าวันนี้ เชลซี 4-0 มัลโมเก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสิงห์บลูโชว์ฟอร์มเก่งยิงไม่พักเลยนะ โดยงานนี้การแข่งขันนัดเมื่อคืนนี้นะฮะที่เป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มก็แข่งกันเวลา 02:00 น.ตามเวลาของประเทศไทยโดยคู่แข่งขันครั้งนี้ก็จะเป็นเชลซีที่สามารถเอาชนะมัลโมไปได้ 4-0 เดี๋ยวเรามาดูประเด็นร้อนหลังเกมกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มจากนะฮะหนึ่งกันก่อนครับกันมัลโมยังห่างชั้นกับเพื่อนร่วมกลุ่มอยู่นะ โดยเกมนี้ต้องยอมรับจริงๆนะว่าตลอด 90 นาทีเชลซีนั้นเป็นฝ่ายที่ควบคุมทุกอย่างเอาไว้ได้อย่างในกำมือทั้งหมดชนิดที่ทีมเยือนตั้งเกมของตนเองไม่ได้เลยโดยเจ้าถิ่นนั้นครองบอลบุกใส่ตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะจนจบเกมซึ่งก็มีอัตราการครองบอลอยู่ที่ 72-28 เลยทีเดียวแถมโอกาสเข้าทำยังมีร่วมกันถึง 20 ครั้งเปลี่ยนเป็น 4 ประตูในเกมนี้ขณะที่มัลโม่ได้โอกาสยิงไม่เกิน 3 ครั้งตลอดทั้งเกมนี่จึงอาจจะไม่น่าแปลกใจมาว่าทำไมพวกเขาถึงยังไม่มีเลยแม้แต่คะแนนเดียวตลอด 3 เกมที่ผ่านมายิงไม่ได้เลยสักลูกนะฮะแถมเสียไปถึง 11 ประตูด้วยกันอีกนะ จะมาข้อที่ 2 ชัยชนะที่แลกมาด้วยกับอาการบาดเจ็บของ 2 หัวหอกตัวเก่ง แม้วันนี้เชลซีจะคว้า 3 แต้มมาครองได้แบบสบายๆแต่นั่นก็ต้องแลกมากับการที่พวกเขาจะเสียหัวหอกอย่างทางโรเมลู ลูกากูที่บาดเจ็บจากการโดนเข้าสกัดอย่างหนักแต่ก็ยังดีที่จังหวะนั้นเป็นลูกจุดโทษให้กับทีมได้ประตูที่ 2 ในช่วงต้นเกมไปขณะที่อีกรายคือจิโมไวเนอร์ที่บาดเจ็บบริเวณต้นขาในช่วงก่อนจะหมดครึ่งแรกซึ่งน่าเสียดายแทนเจ้าตัวเพราะกำลังเริ่มได้รับโอกาสในการพิสูจน์ตนเองมากกว่าเดิมในช่วงที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามนะฮะณเวลานี้เรานั้นยังไม่ทราบอาการที่แน่ชัดรวมถึงระยะเวลาพักฟื้นที่แน่นอนซึ่งบางทีหากทั้งคู่นั้นโชคร้าย ไม่แน่ว่า3คะแนนในเกมนี้อาจจะไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่ต้องแลกไปก็เป็นได้ จะมาข้อที่ 3 ซาอูยังต้องปรับตัวอีกมากมายนะ เกมนี้กองกลางดีกรีแชมป์ลาลิก้าเมื่อฤดูกาลก่อนอย่างทางซาอูนิเกสที่ยืมตัวมาจากทางแอตเลติโกมาดริดได้รับโอกาสในการลงสัมผัสเกมหลังจากหายไปนานฐานะตัวสำรองซึ่งช่วงนั้นเกมค่อนข้างขาดไปแล้วแต่ความเปลี่ยนแปลงชัดเจนหลังจากที่เอ็งโกโรกองเต้ออกจากสนามและแทนที่ด้วยซาอูนั้นคือมิติในเกมรุกของเชลซีดูลดความอันตรายลงไปอย่างชัดเจนนั่นอาจเป็นเพราะตัวนักเตะเองไม่ใช่ตัวรุกตามธรรมชาติแต่หากมองไปที่กองเต้ที่ตำแหน่งแท้จริงก็คือตัวรับแต่กลับทำได้ดีกว่าสร้างความหวือหวาได้มากกว่าในขณะที่ ซาอูก็ทำได้แค่เพียงถ่ายบอลไปมาเท่านั้นและก็มีจังหวะพลาดให้เห็นหลายครั้งนั่นจึงไม่น่าแปลกใจทำไมทูเคิลนั้นยังไม่รีบดึงดันใช้งานมิดฟิลด์หน้าใหม่รายนี้เพราะดูเหมือนว่าเจ้าตัวนั้นยังต้องปรับสไตล์การเล่นอีกพอสมควรแต่เชื่อได้เลยว่าเมื่อเขาพร้อมจริงซาอูจะเป็นนักเตะอีกคนที่มีบทบาทในการช่วยยกระดับทีมได้อย่างแน่นอนในครั้งนี้ นี่นะครับผมก็เป็นการพูดถึง4ประเด็นร้อนหลังเกมของทาง chelsea ในครั้งนี้ถือว่าแต่ละคนนั้นก็ถือว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้วและก็สามารถคว้า3แต้มกลับมาจนได้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ชัยชนะที่คู่ควรทูเคิลชมแข้ง chelsea เล่นโคตรดีเน้นเกมถล่มมัลโม่นัดเมื่อคืนนี้ โดยโทมัสทูเคิลกุนซือของทาง chelsea สู่ฮกลูกทีมเล่นกันจริงจังสุดๆเลยนะฮะในเกมเปิดบ้านอัดมัลโม่ไป 4-0 ด้านทางจอร์จินโญ่ไม่แคร์ฟอร์มกันเด่นของตนเองพร้อมยกเครดิตให้กับเพื่อนๆเลยนะ โดยโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีม chelsea ได้กล่าวชื่นชมลูกทีมที่เล่นด้วยกันด้วยความมุ่งมั่นและก็จริงจังหลังจากที่ทัพสิงห์บลูเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์ถล่มมัลโม่ไป 4-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม H นัด 3 เมื่อคืนวันพุธที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา โดย chelsea ขึ้นนำเป็นต่อ0ตั้งแต่นาทีที่ 9 จากการยิงของอันเดสคิทเทนเซนก่อนที่จะหนีเป็น 2-0 จากการสังหารลูกจุดโทษเข้าไปของทางจอร์จินโญ่ซึ่งทางช่วงต้นครึ่งหลังนาทีที่ 48 สิงห์บลูเนี่ยเพิ่มสกอร์เป็น 3-0 จากการหลุดเข้าไปยิงของทางไคส์ฮาวเวิร์ดและก็นาทีที่ 57 พวกเขาไม่ได้ประตูปิดท้ายไป 4-0 จากการสังหารอีกหนึ่งลูกจุดโทษของจอร์จินโญ่นั่นเอง ซึ่งชัยชนะนัดนี้ทำให้ทาง chelsea รั้งอันดับ 2 ของกลุ่ม H มีคะแนนเพิ่มเป็นทั้งหมด 6 แต้มหลังลงแข่งขัน 3 นัดตามหลังจูเวนตุสทีมจ่าฝูงที่คว้าชัย 100% 3 แต้มเลยนะ โดยเขาจะบอกว่าเรานั้นสมควรแล้วที่ได้ 3 แต้มวันนี้เรามีเกมที่ดีเป็นอย่างมากเพราะเราเล่นกันได้ด้วยความเอาจริงเอาจังและก็ชนะในการแย่งบอลได้หลายต่อหลายครั้งเราทุกคนต่างแฮปปี้กับชนะในครั้งนี้ยอดกุนซือชาวเยอรมันได้กล่าวเกมนี้จอร์จินโญ่ได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำแมตช์นี้แต่เจ้าตัวเป็นตัวเลือกที่ยกความดีความชอบให้กับเพื่อนร่วมทีมผมพอใจเป็นอย่างมากกับฟอร์มของตัวเองในวันนี้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทีมได้รับชัยชนะมันดูเหมือนง่ายเมื่อคุณเห็นผลการแข่งขันที่ออกมาแต่นั่นก็เป็นเพราะความทุ่มเทของทุกคนทั้งทางโรเมลู ลูกากูและก็ชิบอเบนเนอร์สองผู้เล่นกองหน้า chelsea ต่างต้องเจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกโดยทางลูกากูโดนเปลี่ยนตัวออกนาทีที่ 23 ส่วนแวนเนอร์ถูกถอดออกนาทีที่ 14 ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะฮะชัยชนะที่ควรคู่ควรจริงๆทูเคิลชมแข้ง chelsea เล่นโคตรจะดีเลยนะ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ใครไม่สดหลบไปทูเคิลลั่นเชลซีล่าฮาแลนด์จับคู่กับทางลูกาโก โดยทางโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซียืนยันชัดเจนแล้วว่ามีแผนคว้าตัวเออร์ลิงบาวฮาแลนด์มาร่วมชายคาและจะเดินหน้าฉุดดาวยิงทีมบอรุสเซียดอร์ทมุนด์มาเสริมทัพในเส้นหน้าในการประสานงานให้กับทางลูกากู ให้จงได้ โดยทางสิงห์บลูตกเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีข่าวผูกพันกับศูนย์หน้าทีมชาตินอร์เวย์อย่างหนักและล่าสุดนายใหญ่ชาวเมืองเบียร์เนี่ยของทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้สารภาพตามตรงมาว่ากระหายได้ซาทีมเสือเหลืองมาเสริมความคมจริงและจะไม่ล้มเลิกความตั้งใจเด็ดขาดเลยนะจนกว่าจะได้ตัวเขากลับมาอีกครั้ง เราคุยกันในทีมถึงเออร์ลิงบาวฮาแลนด์มาก่อนแล้ว 2-3 ครั้งเกี่ยวกับการย้ายทีมในหน้าหนาวแต่มันก็เป็นไปไม่ได้นะทูเคิลได้ให้สัมภาษณ์กับทางบิลสื่อเมืองไส้กรอกเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมาแน่นอนว่าเราคุยกันถึงเขาตลอดเวลาเพราะเขาเป็นนักเตะที่วิเศษและชัดเจนมาว่ามีผลงานที่ดีกับทางดอร์ทมุนด์ซึ่งเป็นคู่แข่งของเราในถ้วยแชมเปี้ยนลีก ต่อการพลาดที่ตัวฮาแลนด์เชลซีจึงหันไปทุ่มเงินจำนวนกว่า 97 ล้านปอนด์หรือประมาณราว 4,520 ล้านบาทคว้าตัวลูมิลูลูกากูมาราตาข่ายแต่ถึงนั้นก็ตามทางทูเคิลได้เอ่ยชัดแล้วว่าสตาร์ทีมชาติเบลเยียมจะไม่ถูกโละทิ้งเพื่อให้เขาจับคู่ถล่มประตูฝ่ายตรงข้ามร่วมกับทางฮาแลนด์เดี๋ยวเขาจะบอกว่าคุณหมายถึง2กองหน้าชั้นยอดใช่ไหมลูกากูกับฮาแลนด์คนนี้เราคุยกันถึงเรื่องนี้แล้ว ผมไม่คิดว่าเราต้องซีเรียสอะไรและเราต้องจะดูว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้านี้อย่างไรก็ดีนอกจากเชลซีแล้วทีมที่หวังได้ตัวฮาแลนด์ ตามที่สื่อประกาศไปนั้นก็จะมีเรอัล มาดริดปารีสแซงต์แชร์แมงบาเยิร์นมิวนิกบาร์เซโลนาแมนซิตี้และก็แมนยูเนื่องจากดาวยิงวัย10 ปีรายนี้จะมีสัญญากับทีมบุนเดสลีกาเยอรมันจนถึงปี 2024 เพราะจะสอยให้ตะข่ายดอร์ทมุนด์ไปแล้วถึง 70 ประตูจากทั้งหมด 69 เกมนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากทางเรดบูลซัลซ์บวร์กในช่วงเดือนมกราคมปี 2020 ด้วยค่าตัวอยู่ที่ 17 ล้านปอนด์หรือประมาณราว 792 ล้านบาทส่วนด้านมาโก้ โรเซ่นายใหญ่ทีมดอร์ทมุนด์ยังคงตั้งความหวังของทีมว่าจะไม่เสียฮาแลนด์ไปในช่วงซัมเมอร์นี้หมายนักเตะจะมีค่าสัญญา ย้ายทีมได้ด้วยเม็ดเงินจำนวนมหาศาลถึง 64 ล้านปอนด์หรือประมาณราว 2,982 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะโหเป็นว่างานนี้นะฮะรวยเละเลยทีเดียว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เสื้อแชมป์รุ่น Limited Edition วางจำหน่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยงานนี้ภูมิใจนำเสนอเลยนะฮะ 42 เสื้อรุ่น Limited Edition เฉลิมฉลองแชมเปี้ยนแห่งยุโรป โดยด้วยความร่วมมือกับทาง Dodici Auto แบรนด์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากทางศิลปะเสื้อเชิ้ตทำมือกว่า 420 ตัว เปิดโอกาสให้แฟนบอลได้เฉลิมฉลองค่ำคืนสุดมหัศจรรย์ในเปอร์โต้พร้อมรำลึกถึงลูกยิงนาที 12 จากทางไคส์ฮาร์เวิร์ดซึ่งทำให้พวกเรานั้นเป็นทีมเดียวในลอนดอนที่คว้าแชมป์ยุโรปถ้วยใหญ่ถึง 2 ครั้ง โดยโมเมนต์สำคัญในครั้งนี้นะฮะ ก็ได้ถูกถ่ายทอดให้อย่างเห็นชัดเจนบนตัวเสื้อ ทั้งการฉลองสไลด์เข่าอันเป็นเอกลักษณ์ของฮาเวิร์ตคนนี้ ผลงานระดับ Man of the Match ของเอ็นโกโล กองเต้ ปฏิกิริยาหลังเกมของโทมัสทูเคิลรายชื่อตัวจริงและการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกสมัยที่ 2 ของสโมสร โดยช่วงเวลานี้ถูกแปลงเป็นภาพถ่ายดิจิตอลที่พิมพ์ด้วยมือลงบนตัวเสื้อด้วยซ้ำไป โดย The Pride of London ความภาคภูมิใจแห่งลอนดอน คำพูดอันเป็นเอกลักษณ์ของสโมสร ได้ถูกจารึกไว้บนตัวเสื้อพร้อมกับคำว่า The Champion of Europe หรือว่าแชมเปี้ยนแห่งยุโรป ซึ่งแฟนๆร่วมร้องเพลงขับขานกันทั่วโลกนับตั้งแต่การคว้าแชมป์ของพวกเรา ซึ่งเสื้อแต่ละตัวนั้นจะถูกจัดส่งในกล่องของขวัญ พร้อมกับลายเซ็นของจอแดนศิลปินผู้สร้างสรรค์เสื้อตัวนี้ จากโปรแกรมวัฒนธรรมของสโมสร Club Culture เรากำลังทำงานร่วมกับทางผู้มีความสามารถ และมีความคิดสร้างสรรค์ตลอดจนฤดูกาลปัจจุบันนี้ เป็นว่างานที่ผมไปจับจองกันได้ไหม 420 ตัวแบบนี้ ใครจะไปซื้อทัน โอ้โห ทั่วโลกแบบนี้นะฮะ ต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าคำว่า Limited Edition ตัวนี้จะมีคนไทยได้มาสักตัวไหม และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซี ประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ